ความจริงการตัดสังโยชน์มีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปน อย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงศีลและกรรมบท10เป็นศีลานุสติกรรมฐาน รวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติ อนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึง ตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐาน มีวิธีทำง่ายๆ นั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูป ถวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหน ก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละ ถวายท่านที่นั่น สำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพง อาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้าง ใช้เฉพาะอย่างนั้น เอากันแต่เพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกิน แกงได้กับน้ำพริกปลาร้าผักต้มอะไรก็ตามปลาย่าง เท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดนกับท่าน แล้วก็ไปถวายข้างหน้า ไปตั้งไว้ข้างหน้าถ้ามีธูปก็จุดธูป ไม่มีธูปก็ไม่ต้องจุด กราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของท่านไว้ ตั้งใจว่านะโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวาย ข้าวและกับและน้ำแก่พระองค์ แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงเคราะห์โปรดให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอ คำว่าการเข้าถึงพระนิพพานเพราะการถวายข้าวพระพุทธรูป จะถือว่าเกินพอดีมันก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไป ถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน ถ้าจะมีคำถามถามมาว่า หวังนิพพานได้แน่นอนไหม ก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้ กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรก มันก็จากสวรรค์ไปพรหมจากพรหมไปนิพพาน ไม่มีอะไรหนัก ถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานหรือ ก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วย พุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมหายใจเข้าออก มีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระพุทธรูปนั่นแหละนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวัน จิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูป บางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิด เดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ ว่าอาหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน รับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่